ป้ายทะเบียนหายครับ ป้ายทะเบียนชำรุดครับ ต้องแจ้งความหรือไม่ทำอย่างไรไปดูกัน ในกรณีครับที่ป้ายทะเบียนหายครับ เช่นเกิดอุบัติเหตุครับ หรือว่าน้ำท่วมครับ ป้ายหลุดครับ หรือว่าป้ายมันชำรุดแบบนี้ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยครับ ไม่ต้องแจ้งความแล้วครับ สามารถไปดำเนิน การเองที่ขนส่ง ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราครับทะเบียนของเราครับ เป็นทะเบียนต่างจังหวัด เช่นจังหวัด อุดรธานีแบบนี้ครับ ก็ต้องดำเนินการครับที่จังหวัดอุดรธานีครับ โดยครับเอกสารที่ใช้ครับ สำคัญครับก็คือเล่มเอกสาร หน้าทะเบียนจดทะเบียนนะครับ จะต้องเป็น ตัวจริงเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่า ท่านนะครับติดไฟแนนซ์อยู่ครับ ก็จะต้องครับไปดำเนินการครับ มัดจำเพื่อเอาเล่มมาดำเนินการครับ ทางธนาคารสมมติว่าท่านติดไฟแนนซ์กับทางธนาคารครับ ธนาคารเขาก็จะให้มัดจำออกมาครับ เพื่อให้เราไปรีบดำเนินการครับ ภายในเจ็ดวันครับ หลังจากที่เราดำเนินการเสร็จแล้วได้ป้ายป้ายเรียบร้อยแล้ว เราก็ นำเงินมัดจำคืนครับ เขาก็จะ ทางธนาคารเขาก็จะเก็บ เพื่อให้เราอะครับดำเนินการเรื่องรถผ่อนชำระรถต่อไปครับ และเอกสารต่อมาครับก็คือตัวบัตรประชาชนครับที่เป็นเจ้าของรถครับ ตัวนี้ครับสามารถเป็นสำเนาได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวจริง แต่ถ้าเกิดว่า ตัวท่านนะครับ ตัวเจ้าของรถไม่สามารถมาได้ครับ ก็สามารถที่จะ ใช้หนังสือมอบอำนาจครับ เซ็นรับมอบอำนาจมาให้ครับ ซึ่งสามารถครับ โหลดเข้าไปในเว็บไซต์ได้ครับ เพื่อที่จะ ทำการมอบอำนาจให้เขาดำเนินการให้ครับ ถ้าเป็นครับในกรณีที่เป็นครับนิติบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนแบบนี้ครับ ก็จะมีเล่มทะเบียนตัวจริงครับ หนังสือรับรองจดทะเบียนครับ อายุครับไม่เกินหนึ่งปี สำเนาบัตรประชาชนครับของ ผู้มีอำนาจลงนามครับ หลังจากเอกสารครบครับท่านก็ยื่นครับให้กับที่ขนส่งในจังหวัดนั้นๆครับ เขาก็จะให้ครับใบเสร็จออกมาครับ ซึ่งตัวป้ายนะครับจะไม่ได้ทันทีครับ จะอยู่ในช่วงการดำเนินการครับ ประมาณครับไม่เกินสิบห้าวันครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะโทรมาแจ้งให้ให้เข้ามารับ ป้าย ใหม่โดยทันทีครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามได้ครับในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับ ก็จะนำคำถามของท่านครับ มาตอบให้หายข้องใจวันนี้ สวัสดีครับ